พาเขามาชมสวนยามมืดมืดมืดค่ำค่ำ <laughs> เขาสูบน้ำเขามาสวน ในสวน เขาสูบน้ำเขามาให้จากหน้าเขาสิเกี่ยวเขา ก็เลยสูบน้ำเขามา สูบน้ำเขามาในสวนน้อยๆของพ่อแม่หนูพ่อจิม ที่ชาแนลนะคะทุกคนพี่เขามาหอดพี่บ่ต้องหด <laughs> พี่เขามาหอดพี่ เยี่ยมมากเลยเนี่ยเขามาหอดต้นมักสีดาข้างในพี่ โอ้ very good very good เขามาหอดพี่เลยโอเค โอเค บ่ได้มาตักน้ำไว้ อุ้ยเสียดายเด้อว่า อืม อืม ขันอยู่นี่บ่ เสียดายเด้บ่ได้ขึ้นมาอืม บ่ได้ขึ้นมาตักน้ำไว้แหมค่ะ มีงานทำ ก็เลยบ่ได้มาตักไว้ เต็มบ่อเลย ว่ามืดมาแล้ว ยามค่ำค่ำ เบิ่งบรรยากาศค่ำๆในสวนแม่หนูพ่อจิม ที่ชาแนล เนี่ยทุ่งนา ทุ่งนาเดี๋ยวก็จะเป็นทุ่งรวงทองแล้ว งามบ่พี่น้อง โอ้โห ท้องฟ้าสดใสมืดครึ้ม ตะเว็นตกดินแล้ว สดใสจังไดบ่สดใสเด้อท้องฟ้า อันนี้ยังเขียวอยู่ค่ะ ติดใจบรรยากาศนี่ เนี่ย อุ๊ยต่อฟ้าเหลี่ยมฟ้าเหลี่ยมพี่น้องพี่น้อง ฟ้าเหลี่ยมฟ้าเหลี่ยม อิหยังวะฟ้าคือมาเหลี่ยมยามนี่ อุ้ยอุ้ยกล้องไปพอดี ฟ้าเหลี่ยมฟ้าเหลี่ยม ปุ้ยปุ้ยปุ้ยนี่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 ฟ้าเหลี่ยมฟ้าเหลี่ยม น้ำขึ้นไหลออกมาหมดเลย โอ้ สูบน้ำขึ้น จากตรงนี้เขามาในนา ก็เบิ่งในนาเบิ่งน้ำอุ้ยตาฟ้าฮ้อง เออ ก็เบิ่งน้ำมองนี้ที่เราบัดนี่ มันไหลออกมาเสยเลยน้ำปลามันก็สิมาได้บัดนี่ โอ้ย นี่สระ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 ในบ้าน อืม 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 โอ้ยเนาะ มันก็ยังไหลลงมาอยู่คือเก่าน้ำ เหยียบจั่งใดวะ เหยียบบ่อยู่ นี่ฟ้าก้อนนี้ละเหลี่ยมปิดกันเด้อค่ะพี่น้องปิดก่อนเด้อ